สวัสดีนะครับ อยู่กับช่อง Waranon:Channel นะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม PUBG นะครับ เดี๋ยวเรามาลงกันตรงนี้นะครับ โอ้โห มาครับ เพื่อนตามมาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ จังหวะนี้มีตัวนะครับ น่าจะเป็นบอทนะครับตอนนี้ ไป go go ไปเก็บปืนเหรอ เรียบร้อยครับเก็บไปหนึ่งนะครับประตู มาครับจังหวะนี้นะครับ บอทอีกแล้วนะครับบอทเยอะมากเลยนะครับเพิ่งต้นซีซั่นนะครับ มาครับ จังหวะนี้นะครับ มาเก็บงานเพื่อนหน่อยครับโอ้ย คนโตครับ ไม่เจอคนไตเลยครับอาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋ อุ้ยมีที่ชุบตัวเองด้วยนะครับตรงนี้ ก็ไม่ ก็เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้มีตัววิ่งนะครับ ผมเห็นที่ผมมาตรงนี้นะครับ มาครับยืนทำอะไรครับพี่ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ เก็บไปทีนะครับ มีตัววิ่งมาครับไม่รู้ว่าบอทหรือว่าคนนะครับ จังหวะนี้ อันนี้ใช้เทคนิคในการยิงไปเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขาล่อมาเราก็เล็งศูนย์มา เดี๋ยว <laughs> ทำอะไรครับทำอะไรครับทำอะไรครับพี่ เรียบร้อยนะครับผลตูดนะครับ มาครับ มาครับมาครับ ดูครับจังหวะนี้ วิ่งนอนสบายเลยครับ เก็บหน่อย เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้นะครับ ผมเล่น
Watch out!
อินไปหน่อยนะครับ ผมเล่นประมาทไปหน่อยนะครับ ประมาทคู่ต่อสู้นะครับ
Help!
ผมคิดว่าผมยิงน็อกนะครับ สรุปเขาน็อกผมได้นะครับ
Watch out!
มันเขาอยู่หลังหินผมอยู่ที่เปิดนะครับ แล้วมันยิงยากนะครับ จังหวะนี้ก็ แพ้ไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ